สมชัย ตั้งข้อสงสัยสี่ประเด็นข้องใจ เศรษฐา ใช้เงิน สามสิบ ลิตรเหมาเครื่องบินไปอเมริกา นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์เฟซบุ๊กกรณีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงถึงการเดินทางไปร่วมประชุมสหประชาชาติ ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์การใช้งบประมาณในการเหมาลำเครื่องบินสูงถึง สามสิบ ล้านบาทว่านายกตอบง่าย แต่ประชาชนยังไม่หายแคลงใจครับ เรื่องเหมาจ่ายค่าเครื่องบิน สามสิบ ล้านไปประชุม ยู เอ็น นายกบอก เรื่องนี้อย่าให้พูดต่อเลย ทุกอย่างมีราคาเปรียบเทียบเป็นไปตามระบบการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่าง เรื่องนี้โฆษกและรองเลขาได้ชี้แจงไปแล้วประเด็นที่ยังต้องพูดต่อคือหนึ่งไม่มีการเปรียบเทียบครับ เพราะเป็นการสืบราคาเพียงหนึ่งรายคือ บริษัทการบินไทยสอง ตามดูจากข่าวโฆษกไม่เคยชี้แจงมีรองเลขาชี้แจง แค่รายละเอียดราคาที่มาจากการเสนอของการบินไทยรายเดียว ไม่มีราคาต้นทุนเปรียบเทียบของกองทัพอากาศ ที่มีเครื่องบิน Air Force หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีสามยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อบุคคลที่ร่วมเดินทาง ห้าสิบ คนว่าประกอบด้วยใครบ้าง ข่าวว่ามีนักธุรกิจร่วมเดินทางจำนวนหนึ่ง หากใช้งบประมาณของรัฐเพื่อสนับสนุนจะเหมาะสมหรือไม่สี่ ขอเรียกร้องให้สภาผู้แทนราษฎร ตรวจสอบในการกรณีนี้เพื่อความโปร่งใส และรักษาประโยชน์จากการใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน